สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA จาบาจินพมนิตนะครับ พามาดูงานขุดแก้ซอฟที่อำเภอบ้านกรวดนะผู้ชม ขยายสี่เลนครับ พื้นที่ตรงนี้ต้องคืนผิวการจราจรหมดฮะ ต้องทำใหม่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงครับในการเรื่องแบกน้ำหนักฮะ เพราะตรงนี้ต้องทำใหม่หมดเลย งานหน้าฝนครับ ฝนหยุดต้องรีบทำขุดแก้ซอฟนะครับ สถานที่ก็ใกล้ๆบ้านพิชาตินี่แหละ แคทเทอร์พิล่าครับสามสองศูนย์ จี ซี นะครับ ในรุ่นประหยัด ก็คือรุ่นนี้ไม่มีระบบ payload นะฮะ คำว่า จี ซี ตามท้าย สี่ สูบนะครับ ไม่มี payload ไม่มีระบบชั่งน้ำหนักดิจิตอล ไม่มีระบบช่วยขับ อ่า ประมาณนี้ง่ายๆเลย ส่วนตัว สามสองศูนย์ ตัวนี้เขาจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นระบบ แอล ซี Roller แปด ตัว บุ้งกี หนึ่งจุดสอง คิว เครื่องยนต์ ซี เจ็ดจุดหนึ่ง คันนี้เครื่องยนต์ อ่า เครื่องยนต์ ซี สี่จุดสี่ นะครับผู้ชม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัวท็อปนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ต่างกันพอสมควรครับ ก็มีรุ่นใหม่เข้ามา ผมพาท่านผู้ชมไปชมไปแล้วหลายคลิปพอสมควรนะครับ มันลงหน้างานที่จันทบุรี อันนั้นก็จะเป็น สามสองสาม จี ซี ยี่สิบสาม ตัน ยี่สิบสาม ตันครึ่งนะฮะ รวมของเหลวแล้ว วงกี หนึ่งจุดสาม หลายคนสับสนครับ คำว่า จี ซี กับไม่มีภาษาอังกฤษตามท้ายตัวไหนคือตัวท็อป ตัวที่ไม่มีภาษาอังกฤษนะฮะ ไม่มีตัวภาษาอังกฤษตามท้ายนี่คือตัวท็อปแล้วนะ จี ซี ก็หมายถึงรถขุดทั่วไปนะครับ General Construction ครับ คือความหมายเขา โอ้ ดินตรงนี้มัน soft จริงๆฮะ ต้องเร่งแล้วฮะ เร่งทำหน่อยนึง ฝนก็จะมาแล้ว สี่ห้าวัน หกวัน เจ็ดวันนี้ฝนตกติดต่อเนื่องกันนะท่านผู้ชม มีเวลาต้องรีบทำ สูบน้ำออกแล้วนะ งานนี้เต็มกล่องครับ สิบเอ็ดจุดสาม รอบต่อนาทีฮะ สำหรับวงสวิงเขา ก็อัตราการสิ้นเปลืองของ จี ซี รถขุดตัวประหยัดนะฮะ ก็จะอยู่ราวประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ บุ้งกีที่ให้มาจากโรงงานคือ หนึ่ง คิว ระบบไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ หัวเก๋งก็มีไฟเวลคัม แต่ว่าไม่มีตัวชิลการ์ดนะ ถ้ารุ่นใหม่ก็ต้องมีชิลการ์ดครับ เสริมความหล่อกันหน่อยนึง ระบบพัดลมเป่าย้อนกลับเหมือนกัน เป็นเจ้าแรกๆเลย เขาเคลมบอกว่าเป็นเจ้าเดียวด้วยซ้ำไป แต่ไม่แน่ตอนนี้อาจจะมีเจ้าอื่นทำตามแล้วก็ได้นะฮะ เน้นในเรื่องของเทคโนโลยีครับแคท คอนเซปต์เขาบอกว่ามืออาชีพเจาะจงใช้แคท ปั๊ม electric ไฮดรอลิกนะครับผู้ชม ของแคทเอง สร้างขึ้นมาเอง โดดเด่นที่ถังน้ำมันฮะ เอ็กซ์ พี อี ประโยชน์ของเขาก็คือมันไม่สะสมตัวไอน้ำนะฮะ ลองดูครับ ระบบของแคทเอามาให้ test ศรีประโคนชัยจะโอเคหรือเปล่าแต่ว่าพื้นเพของศรีประโคนชัยก็มีแคทแหละฮะ มีทั้งแคทมีทั้งโคมัสุนะครับ แล้วก็มีทั้งตัวของฮิตาชินะฮะ ถ้าดีก็คงต้อง พิจารณากันต่อไป ต้องถามคนขับฮะ control ไฟฟ้านิ่มมือ ระบบจอยสติ๊กนะครับ แม่งานนี้ครับผู้ชม สุดจัดครับ ปาดแล้วฮะรูปหลังครับท่านผู้ชมเอ้ย เอาอย่างที่บอกครับเดี๋ยวก็คืนผิวการจราจรครับทำรื้อใหม่หมดเลยตรงนี้ฮะ เวลามันเร่งรีบครับ พายุมากันกระหน่ำเหลือเกินเอา คันต่อไปฮะ ไว้ใจได้เรื่องฟูโซ่ครับ ต้องมีฝ่ายจราจรแล้วครับผู้ชมงานนี้ จราจรหลายฝ่ายอยู่ หนาวมาแล้วครับอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาครับ ภาคอีสานนี่เขาบอกว่าได้รับผลกระทบก่อนๆเลย หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารออยู่อากาศแบบนี้ชอบแล้ว วิ่งเที่ยวนี่ อย่างนี้ก็นับเที่ยวนะผู้ชม มาก็หนักกลับก็หนักนี่คือคูณสองนะครับ สมมุติว่าเที่ยวละสองร้อยนี่ก็ไปกลับสี่ร้อยแล้วครับ สมมุตินะ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณราวประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยประมาณนี่แหละ ถ้าวิ่งงานปากบอ ช่วงนี้ยากเลยครับ ไม่มีงานให้ทำ เจอแต่ฟ้าเจอแต่ฝนครับผู้ชม มาทำถนนยังพอได้วิ่งอยู่ สำหรับคนทำงาน อ่ะหลายคนบ่นฮะว่าคลิปผมนี่ตัดกันเหลือเกิน ใส่ให้คลิปนี้เพียวๆไปเลยฮะไม่ต้องตัดกัน แปดนาทีสิบนาทีอัพโหลดได้เลย นี่แผนกนี่เรา เอาละสิครับดิ้นละ มาไหมนั่นน่ะ แม่รถบดมันดีครับผู้ชม มาขโมยซีนแบ็คโฮดื้อๆเลย เอาครับ โชเฟอร์เราน่าจะรับสองบทบาทแล้วฮะ น่าจะใครขับรถไถละ เดี๋ยวต้องรอจังหวะครับรอเจ้าที่ เคลียร์จราจรก่อนถึงไปได้ เอาเรียบร้อยนะครับในช็อตนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมา ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ